นๆก็ไหนๆ
ค่ะไหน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 ก็ไหนไหน
<laughs> วันนี้เราพูดถึงขนมหวานใช่ไหมเพราะฉะนั้นกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดเราไปติดตามของหวานดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้ววันนี้ก็เลยจะแนะนำเมนูของหวานที่หลายๆคนชื่นชอบนั่นก็คือบัวลอ
เฮ้ย บัวลอยไข่หวานปั้นสุกอยู่ที่รังสิต
ยไข่หวา นปั้นสุก เนี่ยคุณแย่งดิฉันร้องเพลงอะ
<laughs> ก็มุกนี้ผมตั้งใจเล่นอยู่แล้วอ่ะ
ฉันก็ตั้งใจแล้วอะ
อ่ะงั้นเราเล่นพร้อมกัน
อ่ะวันนี้จะพาไปเติมความสุขกับบัวลอยไข่หวานปั้นสุข รังสิตนะคะถ้าหิวปุ๊บต้อง
อ่า
สั่งปั๊บถ้าหิวปั๊บต้องสั่งปุ๊บเพราะว่าเขาส่งตรงถึงบ้านคุณดูบัวลอยสีสวยด้วยใครชอบกินของหวานปิดท้ายมื้ออร่อยสั่ง
สั่ง ปุ๊บ
เดลิเวอรี่ เลยนะคะร้านบัวลอยไข่หวานปั้นสุข รังสิตกินปิดท้ายให้แฮปปี้กันไปเลยซึ่งร้านนี้เขาใช้เม็ดแป้งสีสันจากธรรมชาติด้วย
เออ โอ้
กะทิเนี่ยหอมมันหวานเข้มข้นสดใหม่ทุกวันและถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆนะแต่ลูกค้าประจำนี่เขายกให้เป็นขนมหวานสุดอร่อยย่านรังสิตเลยกะทิเข้มข้นร้านเล็กๆแต่สะอาดและราคาก็ดีดีนะคะใครสนใจสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้เลยนะคะหรือถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้นะหนึ่ง
จริง อืม ครับ
สอง สามแชะ
แชร์เอาละใครที่จดไม่ทันแชะไม่ทันไม่เป็นไรฮะอยากจะสั่งไปทานก็เข้าไปดูได้นะครับที่ Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวีหรือจะให้เราเนี่ยฝากร้านให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ก็ส่งรูปมาคลิปก็ได้เอาความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะจัดให้ผ่านทางหน้าจอแบบนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราจะจับมือเป็นกำลังใจก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน